สวัสดีครับ และตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไปญี่ปุ่นแล้ว Narita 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 อ๋อ Narita โอเค เกรด15 22H ครับ
ไปเลี้ยวขวา
ครับ ก็ตอนนี้ลงมาจากเครื่องแล้วก็ค่อนข้างจะหนาวนะครับ 7 องศาเขาบอก ก็ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไป หารถไฟเพื่อที่จะนั่งไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนที่อุเอโนะครับ แล้วก็ค่อยไปหาอะไรกิน ก็เพื่อนเขาชื่อชินสุเกะครับ แล้วเขาก็แบบอาสาที่จะไป พาไปกินข้าวเย็น เฮ้ยอย่างเจ๋งอะสายการบินรูปโดเรมอน ตอนนี้ก็มาถึงญี่ปุ่นแล้วครับ ออกมาจากด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ ค่อนข้างจะหนาว แต่ว่าเชื่อว่าอีก2คืนที่เหลือน่าจะหนาวกว่านี้ ตอนนี้ก็ กำลังจะหา รถไฟเพื่อที่จะเข้าไปในตัวเมือง แต่ว่าต้องรออีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เลยตัดสินใจมาเดินเล่น รอบๆสนามบินก่อน โอ้ บอกเลยว่าอากาศโคตรหนาว แบบ คือใส่ชุดอันนี้ใส่เสื้อตัวเดียวก็ยังพอทนไหวอยู่ แต่ถ้าจะให้อยู่อย่างนี้ทั้งคืนก็ไม่น่าจะรอดนะครับ แต่ยังไม่มีควัน <laughs> เรามาถึงแล้ว ชั้น3ของสนามบิน Narita นะครับ สำหรับบินออกนอกประเทศ เฮ้ยทำไมมันดูเงียบกว่าสุวรรณภูมิเยอะเลยอะ บันไดเดินขึ้นเขาน่ารักเนอะ ร้าน ค่อนข้างจะเยอะ และน่าสนใจกว่า เฮ้ย มันมีนี่ด้วย เจอแล้ว เจอแล้วโปเกมอนสโตร์ คือไม่อยากเชื่อว่าใน airport จะมีร้านแบบนี้ไง น่ารักอะ น่ารักหมดเลย ตู้เกมยังมี นั่นไง ยืนรอโดเดเลย กูมาสาย
You wait. Okay.
Yeah, I just went to the third floor and I cannot find the way down.
Okay. Okay.
โคตรรีบเลยอะ
What?
อะไรโคตรรีบเลยจริงๆ อะไรของเขาว่า 81
Okay, we have a time.
Okay. Are you sure?
Of course. Firstly, 500 yen, but
This is IC card, right?
yeah, but when you return to Bangkok,
Oh, okay.
it's a deposit.
Okay.
This money will be returned.
Oh,
Don't worry.
okay.
Nameless. From here, around 1,000 yen, so that's why. Or something.
Just
That's it. But if you in Tokyo,
uh-huh.
the Tokyo one day pass is more better.
Oh,
But it's okay.
okay.
Okay. Wait, wait.
Fuck. Oh, tap. Oh, okay. Okay, thank you.
アクセス特急上野行きが到着いたします。
Here?
8-1.
一駅を出ますと、成田湯川、銀座日本医大、千葉ニュータウン中央、新鎌ヶ谷、
81. Oh, 81. 81 ที่ว่าของเขาคือ สองทุ่ม 1 นาที
青戸、
โอเค get ละ 81 81
上野順に停車してまいります。
ก็ว่า 81 อะไรวะ ในตอนนี้ก็ ถึงสถานีแล้วครับ ตอนนี้เราถึงสถานีอุเอโนะนะครับก็ จะแวะไปที่ที่พักที่จะนอนคืนนี้ก่อนแล้วค่อยออกมาหาอะไรกินนะครับ โอ้ยข้างนอกรถไฟหนาวเว้ย แต่ในรถไฟไม่หนาวนะเพราะว่าใต้ที่นั่งของเขาเนี่ยทุกที่เขาจะมีเป็นฮีเตอร์เพื่อให้ตูดคุณอุ่นอยู่ตลอดเวลาครับ ลมโอ้โห ขามาเนี่ยผมทำผิดพลาดโดยการสอดบัตรนะครับคราวนี้เราจะแตะบัตรแทน โอเคผ่าน เรียวกังคาสทาโร่ โอ้ยทำไมไกลขนาดนี้ และแล้วเราก็มาถึงครับ เรียวกัง คาสทาโร่ ก็ในตอนนี้ผมกำลังจะ เดินไปที่อุเอโนะกลับไปที่อุเอโนะเพื่อที่จะนั่งรถไฟไปหาชูสุเกะ ไปหาข้าวเย็นจริงๆคือมันเป็นมื้อดึกแล้วแหละไม่ใช่มื้อเย็นแล้ว Oh, very cold.
Yeah, because it's Japan.
ก็ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เขากำลังจะพา ไปที่ศาลเจ้าแถวๆนี้ ศาลเจ้าตอน5 ทุ่ม เพื่อที่จะไป ไหว้เดินย่อยอาหารก่อนจะกลับไปนอน
Left, right, and mouth with left, and left again. <laughs>
Okay.
Yeah, that's right.
Okay. So I have to wash out here, right? Left. Oh, it's so cold.
Yeah, exactly.
And then right. And then left. And then wash the mouth. And then left again.
Yes.
Oh. Okay.
And that means please, please, God, so please shall make my heart clean, and the God bless me, and so God bless me.
ครับ
This escalator is going up to
ก็ตอนนี้ก็แยกทางกับชินสุเกะเรียบร้อยแล้ว แล้วกำลังจะกลับโรงแรม แล้วก็พรุ่งนี้มีแผนจะไปอิเคบุคุโร่ตามด้วยชิบูย่าฮาราจูกุอะไรพวกนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็ไม่ไหวแล้วหนาวมากงั้นก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ See ya Bye.